เหลือเวลาสองนาที คุณใจเอาหน่อยคุณใจเอาหน่อย ต้อนรับเลยมาจากเกาหลี สามสิบวิสุดท้าย สู้ดีๆครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็น เจ Fight Club อยุธยา สังเวียนที่มีแต่ความรุนแรงรอยยิ้มและมิตรภาพ เรามารู้จักทางด้านซ้ายมือนะครับ เราชื่อ
ไก่คลองเตยครับ
ต่อยมากี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามใช่ไหมครับ ไฟนี้เต็มที่ไหม
ก็เต็มที่ครับ
โอเคครับ มาดูทางด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมืออ่าเป็นคนจีนนะครับ พูดไม่ได้นะครับ ชื่อจางซูมินนะครับ ต่อยครั้งแรกใช่ไหมต่อยครั้งแรก
เอ่อโคคุงครับ
อ๋อโอเคนะครับ ก็ อ่าต่อยครั้งแรกนะครับอ่าชื่อจางซูมินนะครับอ่าหันหน้าเข้าหากันครับหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้ากันนะจ้องตากันนะครับ จ้องตากันนะฟังกรรมการนะครับฟังกรรมการ มีเวลาให้คุณหนึ่งยกสามนาทีทำมันให้ดีที่สุด โอเค ฟันยางอยู่ไหน ฟันยาง โอเค พร้อม พร้อม ไป
ขอเสียงปรบมือให้กับคู่นี้เลยครับคู่นี้ผมคิดว่าดุเดือดแน่นอนผมว่ารับประกันดุเดือดแน่นอน เตรียมเลยนะครับว่าจะเป็นคู่ดุเดือด จับตาดูเลยครับ เอาละคุณไก่นะครับคุณไก่คุณจังซูมินเอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ คู่ไหนดุเดือดนะครับครอบครัวกันละครั้งหนึ่งมีสปอนเซอร์ให้นะครับเอาไปเลยคนละห้าร้อย เอาละครับเอาเลย อันยังอันยัง มาจากเกาหลีครับมาจากเกาหลีใต้ครับ คุณไก่หน่อยครับคุณไก่เอาหน่อยคุณไก่เอาหน่อย ไก่ของใจเอาหน่อยครับ จังซูมิน จังซูมินไปไปไป เหลือเวลาสองนาที เหลือเวลาสองนาที มวยสากลอย่างเดียวครับหมัดฟาดปากกันล้วนๆจังซูมินไปไป ใจเอาหน่อยคุณใจเอาหน่อย น้ำกระจาย จางซูมิน จางซูมิน คุณใจเอาหน่อยคุณใจเอาหน่อยคุณใจเอาหน่อย ต้อนรับหน่อยมาจากเกาหลีใต้ต้อนรับหน่อย
ชกเยอะๆหน่อยชกเยอะๆหน่อยชกเยอะๆหน่อย
คุณไก่เช็คอินหน่อยนะมาจากเกาหลี เช็คอินให้เขาหน่อย
เยอะหน่อย
ใจเอาเลยเอาเลย เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเหลือเวลาอีกหนึ่งนาที เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับเหลืออีกหนึ่งนาที just one minute left just one minute left จางซูมิน เดี๋ยวนี้ just one minute left
ออกมาเยอะ
Power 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 yeah jab One two left right hand จางซูมินสู้ๆครับคุณไก่คลองเตยครับ สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย thirty minutes left
ไปไป ปล่อยเยอะ
สุมินไปนะสุมิน เสิร์ฟเสิร์ฟสุดท้ายเสิร์ฟสุดท้าย
เฮ้ยหน้าหากล้องเนี่ยกล้อง เออคู่นี้นะครับเขาเป็นอ่า มวยทั้งคู่นะครับนะฝากหน่อยครับฝากหน่อยเป็นไงต่อยแล้วรู้สึกไง เหนื่อย เหนื่อย
คู่นี้ก็จะเป็นจริงๆแล้วเป็นมวยกันทั้งคู่นะครับผมก็จะมีเชิงมีการดูแลมีการเข้าจังหวะ
มันไหมครับมันไหมมันมันอันนี้พูดไม่ได้นะครับจางซูมินนะครับฝากไก่ดูแลพวกด้วยโอเคไป โอ้ thank you.
ที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้า ไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้า ในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า จะฟัดก็ฟัดกันเลยไอ้สัตว์มึงอย่ามาทำเรื่องตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนัก มึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนัก มึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยืนแค่ตายสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตายสัตว์จะหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็มึงเข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัด